สวัสดีครับ ผมนานิ หิรัญกิจครับ
สวัสดีครับผมดิวจิรวัฒน์นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่
งาน The Longines Master Collection
190 Anniversary นะครับ ก็เป็นงานเฉลิมฉลอง Longines ครบรอบ 190 ปีนะครับ แล้วก็เราจะพามาดูบรรยากาศในงานกัน อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างตามพวกเรามาเลยนะครับ
เพื่อเป็นการ celebrate 190 ปีของแบรนด์นะครับ ทาง Longines ก็นำนาฬิกา 14 เรือนจากพิพิธภัณฑ์ทางสวิตเซอร์แลนด์ได้นำมาโชว์ที่นี่ด้วย
ครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าทางด้านนู้นเลยครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่เก่าที่สุดในงานนี้นะครับ ก็ผลิตขึ้นเมื่อปี 1878 นะครับ ก็ Longines ผลิตนาฬิกาโครโนกราฟชนิดพกพาบรรจุกลไก 20H ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ
นาฬิกาส่วนใหญ่ครับก็เป็นนาฬิกาที่เขาใช้ในการแข่งกีฬานะครับ
ก็เรือนนี้จะเป็นเรือนชื่อ Flyback นะครับ ก็จะเป็นเรือนแรกที่ได้รับการจดสิทธิบัตรนะครับ ก็ได้พัฒนานาฬิกาโครโนกราฟโดยใช้เทคโนโลยี Flyback เป็นครั้งแรกนะครับอ่ะไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า
เรือนี้ก็จะมีความพิเศษนะครับ เรือนี้เขามีชื่อรุ่นว่า Flagship นะครับ Flagship ก็จะหมายความว่าเรือนี้เขาได้มีการสลักเรือธงไว้ข้างหลังของนาฬิกาครับนี่
ก็จะมีกระจกให้ส่องด้านหลังก็จะเป็นรูปเรือเนาะนี่แล้วก็สลักชื่อข้างหน้าว่าเป็นคำว่า flagship ด้วย ก็คือเป็นเปิดตัวคอลเลคชัน flagship แล้วก็บอกเลยว่าคอลเลคชันนี้ทำความสำเร็จให้กับ Longines ในเวลาดังกล่าวได้อย่างมากเลยนะครับ เราไปดูเรือนต่อไปดีกว่าพี่อันนี้อันนี้กลับมาดูจับเวลาอีกแล้ว
อุ้ยเรือนนี้น่าสนใจ
เมื่อกี้เราสะดุดตากับเรือนนี้นะครับด้วยรูปทรงที่โหดูแบบมีเอกลักษณ์เนาะ
ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ใช่
ใช่อุ้ยพูดตรงกันเลย
ครับ
เนี่ยเพราะว่าเป็นกลไกนาฬิกาที่มีความเที่ยงตรงในการแข่งขันมากที่สุดก็เลยมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ ก็รู้สึกว่าสนใจพิเศษอะไรประมาณนี้ครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับก็รุ่น Diver Ultra Con นะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำที่สามารถคำนวณความคลาดเคลื่อนเที่ยงตรงได้
Diver
1 นาทีต่อเดือนเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปทุกรูปแบบแล้วทั้ง 14 เรือนจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เอามาโชว์ แต่ผมคิดว่าความพิเศษไม่ได้หมดแค่นี้ ในงานนี้มันมีความพิเศษอีกก็คือมี Master Collection ที่ถูกออกแบบมาเพื่อโชว์ในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่ง
มี 3 รูปแบบ
มี 3 รูปแบบก็จะมี Stainless Steel
Yellow Gold
Yellow Gold ก็ Rose Gold นะครับ 3 รูปแบบ ซึ่งจะบอกก่อนว่ามีแค่ 190 เรือน
ทั่วโลก
ทั่วโลกและ
ซึ่งวันนี้มาโชว์ที่ประเทศไทยกี่เรือนครับ
5 เรือน 5 เรือน
โอ้ exclusive มากๆ
ซึ่ง มีอยู่ที่ตัวพี่อันนี้หรือเปล่า
จริง ๆ พี่ว่าพี่ต้องถามน้องดิวมากกว่าครับว่าน้องดิว
มาความลับหรือเปล่า
จองไว้หรือเปล่า
ไม่ได้จองมันหมดแล้วไงพี่
อ๋อเหรอเดี๋ยวเราไปดูของจริงเลยดีกว่าครับ
ไปดูของจริงเลยดีกว่านี่มีแค่ 190 เรือนบนโลก
นี่นะครับ
นี่ก็คือ 3 รูปแบบ ซึ่งในเมืองไทยก็จะมีแค่แบบ Yellow Gold เท่านั้นนะครับ ก็คือสีทองมีแค่ 5 เรือนเท่านั้น แล้วแต่ละเรือนเนี่ยจะสลัก serial number ทุกเรือนเลยครับ ก็บอกเลยว่า
พิเศษมาก
โหพิเศษมากๆ ครับก็นี่เลยครับ ผมจะพามาดูรูปใกล้ๆของรุ่น Yellow Gold นะครับ ที่บอกว่ามีแค่ 5 เรือน
ๆ เรือนในไทยตอนนี้ครับ
ในไทยเท่านั้นนี่เลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเรือนเนี่ยมี serial number ที่แตกต่างกันสลัก serial number ทุกเดือนนะครับ บอกเลยว่าพิเศษมาก ๆสำหรับงานนี้นะครับ ยินดีกับความสำเร็จทั้ง 190 ปีของ Longines ด้วยนะครับ แล้วก็ใครถ้าสนใจนาฬิกาเชิญดูได้ครับ
ที่ไอคอนสยามนะครับ
ครับผมก็จะมีนาฬิกาตามที่บอกครับ มีรุ่นจากพิพิธภัณฑ์จากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีรุ่น Master Collection เฉพาะงานนี้ แล้วก็มีรุ่นที่มีเฉพาะในไทยแค่จำนวนจำกัดก็มีครับ ก็บอกเลยว่าพิเศษมาก ๆ ขอตัวก่อนนะครับ ขอเชิญชมนาฬิกาบรรยากาศงานนิดนึง